แสนสองแสนสามแสนหลวงพ่อมาคิดดูว่าลูกหลานก็ไม่มีในที่สุดท่านก็ต้องทิ้งแล้วทิ้งทำไมเอาเงินมาทำบุญดีกว่าท่านก็เลยไม่
ใช่
อืม
สร้างอ่ะ
อืม
ก็แต่แรกที่แปลงนี้ไงที่จะขายแม่พันนีแหละ ก็เพราะเหตุนี้แหละแม่พันนีเขาจะมาซื้อไปทำบ้านเช่าแต่แม่พันนีเขาลูกตั้งสี่คนเขาไม่มีห้าคนเขาไม่มีปัญหาลูกหลานเขาทำต่อได้แต่หลวงพ่อจะทำให้ใครท่านถึงไม่เอาไงท่านทิ้งเลยท่านบอกไม่เอาขายขาดไปเลย
ก็เอาไว้เป็นของวัดยัง
ค่ะ
เผื่อโอกาสหน้ามีทำอย่างอื่นอะไรได้
ค่ะ
<laughs>
จดตัวเล็กๆ
คือว่าเนื่องจากที่เนี่ยเป็นที่ปู่ย่า
อ่า
โยมพ่อโยมแม่ท่านถ้าทิ้งไว้จะให้ใครมันไม่ได้ที่วัด
ใช่
ถ้าที่วัดท่านทำอะไรไม่ได้ที่ของปู่ย่าท่านท่านก็เลยขายแล้วเงินมาสร้างพระธาตุเองไหมลูกหลานทุกคนก็อนุโมทนาสาธุ
อ๋อหมายหมายหมายถึง
หมายถึงว่าหมายถึงว่าที่ของปู่ย่าท่านโยมพ่อโยมแม่ท่านมาซื้อไว้
ที่ก็คือเป็นที่ของ ของปู่ย่าอ๋อ
ซื้อตั้งแต่ถูก
ไม่ใช่ที่วัดใช่ไหม
ซื้ออยู่ใกล้ๆกันมาเนี่ยเราอยู่สองไร่กับสิบสองตาราง
ตรงนู้นอ่ะ
อืม
แล้วก็จากเก้าล้าน
สองไร่กับสิบสองตารางวา
อืมเก้าล้าน
โอ้โห
ทีนี้แม่พันธุ์เขาต้องเข้าถอดแรง
แม่มีขายซื้อไปแล้ว
เขาซื้อไปแม่แม่พันธุ์เขาซื้อไปสามไร่แล้ว
สามไร่แล้วเก้าล้านนะ
เก้าล้านแต่อีกไร่นี้มันจะแพงค่ะล้านห้า
แล้วคือตอนนั้นที่ขายอ่ะขายที่อะค่ะ
ตอนนี้มันขึ้นแล้ว
คือหมายถึงว่ายังไงก็ขายไม่ได้มานานแค่ไหนอะคะลุง
เป็นกี่ปีนะที่เราประกาศขาย
กี่ปี
หลายปี
ที่กันเนี่ย
โอ้โหหลายป
แล้วเป็นสิบแล้ว
อ้าวีไปจ้างแม่วันธนาไปดู
นั่นแน่
อ๋อ
เนี่ยพี่แปลงเนี่ย
จนกระทั่ง
นานแล้ว
ตั้งแต่ปีห้าศูนย์
เออนั่นแหละ
จนกระทั่งอธิษฐานว่าจะ ช่วยพระธาตุใช่ไหม
อืม
ห้าปี
เอาโฉนดไปแปะที่องค์ชาติ
ขายได้ทันทีเลย โอ้โห
แล้วกลับไปเย็นนั้นเขาก็โทร
ปาฏิหาริย์จริง
ปฏิหารย์จริงๆห้าปี เขาอยากได้ที่จะทำปั๊มนะเขาก็ไม่เอา
เออใช่
คือเขาจะทำห้องแถวเขาทำอะไรอย่างฝรั่งซื้อฝรั่งเมียเมียภาคอีสานเมียขอนแก่น
เขาทำห้องเช่า
คุณวันนาน่ะก็จะทำปั๊มแต่ว่าไปดูแล้ว
อ๋อเนี่ยใจเดียวกันนะ
เออพอดูแล้วก็ไม่เอา ทั้งที่เขาอยากได้เขาขับตามกันอยากได้
เลย
เหตุมันจะมันจะมันมันถ้าเราไม่จุดธูปอีกอย่างนั้นแหละไม่ได้จุดธูปว่าให้พระธาตุไง
ไม่ได้จุดนะ
ๆเออ
ไม่ได้บอกว่าให้พระธาตุขายไม่ได้พอจุดธูปว่าจะให้พันห้าเท่านั้นบอกไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่เขาก็มีสัจจะได้รับเงินเอามาเลย
เออเออ ได้มาเลยเออเจ็ดแสนเลยนะโอ้โห
ยังขาดทุนสองพันใต้โต๊ะนะให้เขา
นี่ขาดทุนด้วยยังโอ้โหเห็นไหมล่ะพระธาตุศักดิ์
บริการว่าให้มันเรียบร้อยโฉนด
พระธาตุศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยอ่ะ
เข้าไปแล้ว ต้องยื่นหมูยื่น
ให้ใต้
เอ
แมวใช
โต๊ะให้ใต้โต๊ะมา
อ
่ใช่ใช่ก็เลยให้ใต้โต๊ะเข้าไปสองพัน
แล้วเราไม่มีไม่มีคนซื้อคนขายไม่เจอกันเราก็กลัว
ไม่เจอกันเราก็กลัวใช่ไหมโทรทางโทรศัพท์กันแล้วก็คุณในหน้าโอ้โหพูดมะนาวไม่มีน้ำเลยบ้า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 
ในหน้ากับเปรี้ยว
อ่
ฟังไม่ทัน
เนี่ยเทวดาเขาโดนมาดาให้ง่ายๆใครจะ
า
โอ้
เชื่อเนี่ยมันเหมือนโกหกนะ
เอ อจุดธูปปุ๊บนางขายได้โอ้โหก็นั่นน่ะสิ
ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเหมือนโกหกนะเทวดาปลอมตัวมาซื้อหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เออ มันยังไงเนี่ย เพิ่งมาวันนั้นนะมาจุดวันที่เห็นเขาเนี่ยสองสามวันนี่เอง
อ่า
เมื่อสองสามวันเนี่ยเมื่อวานซืน
เออ
นั่น ไปโอนเงินวันศุกร์
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อจริงๆ
วันศุกร์ตอนเช้า
แล้วก็ให้เงินอย่างรวดเร็วโอ้โห
ไม่อยากเชื่อ มาเยอะ
อันนั้นมันมาวันพุธ
เออ
มาวันพุธ
อ่า
แล้ววันศุกร์เย็น
อ่า
เขานัดโอนวันศุกร์ตอนเช้า
อ่า อืม
สิบโมง
โอ้โห
นะเหมือนโกหกมา
อืมมันโกหก
เก้าโมงเศษ
บอกแล้วว่าบุญเนาะยังไงก็ได้ไวอะเนาะ
อืม บุญบันดาลก็ยิ่งตอนนี้ใครอธิษฐานตอนนี้จะได้เยอะเพราะอะไร
เออ
ก็เพราะว่าพระธาตุจะช่วยหลวงพ่อสร้าง พระธาตุแต่ท่านก็ต้องอยากเห็นของมีค่าช่วยหลวงพ่อไม่งั้นก็ไม่สำเร็จสิเศรษฐกิจยามนี้ถ้าหลวงพ่อแต่ว่าพระธาตุไม่ช่วยหลวงพ่อแล้วแล้วยังไงลูกลูกหลานไม่เห็นเออตรงไหนล่ะแม่พานีนี่นั่งเชียงใจทุกคืน พระช่วยนะให้เฮงๆนะให้ได้เงินทางไหนก็ได้นะให้หมุนง่ายๆนะ
สวัสดีครับโชคดีครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยให้มันได้มีเงินได้ส่งแชร์เขาก็เปียร์แชร์มา มามาให้พระธาตุได้ตั้งใจเลยยี่สิบล้านอย่างต่ำถ้าขายที่ได้ให้ร้อยล้านเขาคิดไว้อย่างนี้ตลอดนี่เดี๋ยววันนี้เขาก็มามาทุกวันพระแหละ
มามาพันเพนเหรอ
มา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 ขอ
อ่าสาธุขอให้ได้จริงๆเลยล่ะโอ้โห
เขาบอกว่าทุกวันนี้นะถ้าลำพังตัวเขาคนเดียวเนี่ยนะ ลูกเขามีแค่สองคน ลูกเขากำลังเรียนเมืองนอกคนหนึ่งกำลังจะจบ คือเขาไม่ห่วงแล้วเขากะว่าถ้าหลวงพ่อสร้างพระธาตุเสร็จหลวงพ่อหยุดสร้างเขาก็จะไม่ทำแล้วนะเขาจะวางมือเขาจะตะกรวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ